สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตรังเคนะครับหนีป่าเข้าเมือง อี พี นี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวที่ เมืองนาโยงหรือนาหมื่นศรีนั่นเองนะครับ ก็เทศกาลลูกลมนะครับ ตอนนี้ก็จากเท่าที่เห็นก็ น่าจะมีการจัดงานทับซ้อนกันอยู่ประมาณสักสองงาน
จากเกาะสุกรค่ะ ขายอาหารทะเลค่ะ แล้วก็จ้อค่ะ แล้ววันนี้ก็มีสปาเกตตี้ผัดหมึกดำค่ะ เป็น special menu ค่ะ สนใจติดต่อออยได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม หก ห้า ห้า ค่ะ
มาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ วันที่ สองถึงสี่ เมษายนนะคะ ที่นาหมื่นศรีนะคะ
วันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของการมาท่องเที่ยวบริเวณนาหมื่นศรีจังหวัดตรังบ้านเรานะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีงาน ใกล้ๆกันถึงสองงานด้วยกันค่ะ งานแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหาร Trang Food Festival กับงานลูกลมค่ะ ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศที่นี่นะคะคึกคักไม่น้อยค่ะ ผู้คนก็มาเที่ยวชมงานกันนะคะ กับบรรยากาศที่สบายๆค่ะ ถ้าใครมีโอกาสก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ